กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ หรือ TOPCATS รุ่นที่ 5 อย่างต่อเนื่องนะคะ หลักสูตรนี้ค่ะมีความต้องการเพื่อที่จะต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆ ที่น่าสนใจ ในขณะเดียวกันก็จะทำให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถที่จะวางแผนยุทธศาสตร์และการบริหารเพื่อพัฒนาโมเดลของธุรกิจ และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับองค์กรและประเทศไทยได้นะคะ สัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจจะนำเสนอบ้างไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program for Creative and Amazing Thai Service หรือ TOPCATS เป็นหลักสูตรที่เกิดจากดำริของหอการค้าไทย โดยคุณกลินสารสิน อดีตประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ที่เล็งเห็นว่าประเทศไทยมีอุตสาหกรรมภาคบริการที่โดดเด่น และมีความสำคัญต่อการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน อันจะส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ หอการค้าไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จึงได้ร่วมมือกับองค์กรพันธมิตร ได้แก่กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดหลักสูตร TOPCATS ขึ้น โดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อต่อยอดองค์ความรู้ สร้างมูลค่าเพิ่มจากการพัฒนานวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ในด้านการบริการ ตลอดจนวางแผนยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ของการบริการ พร้อมกับสร้างเครือข่ายเพื่อร่วมกันหาแนวคิดใหม่ และสร้างสรรค์โมเดลการพัฒนาให้แก่ภาคบริการของประเทศไทย หลักสูตร TOPCATS เปิดอบรมให้ผู้บริหารระดับสูงที่ได้รับการคัดสรรเป็นพิเศษจำนวน 80 คน ซึ่งเป็นนักคิด นักสร้างสรรค์ นักปฏิบัติที่มีประสบการณ์และมีชื่อเสียงจากทุกภาคส่วน มาร่วมกันเรียนรู้ศาสตร์ของการสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริการ โดยกระบวนการเรียนรู้ของหลักสูตรประกอบด้วยแกนหลัก 4 ส่วน ได้แก่ Design Thinking Creativity Storytelling และ Innovation รวมถึงการเรียนรู้ประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องกับการพัฒนาภาคบริการ อาทิ Digital and Finance Technology Trend ESG Environment Social and Governance และ Creative Lifestyle for Future หรือ CATS จากผู้เชี่ยวชาญ และกรณีศึกษาของภาคอุตสาหกรรมบริการ หรือภาคอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่นำนวัตกรรมการบริการไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีความโดดเด่น สอดคล้องกับความต้องการ และไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นอย่างทรงพลัง หลักสูตร TOPCATS เน้นการสร้างการเรียนรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรม ด้วยการทำเวิร์กช็อปไปพร้อมกันกับการสัมมนา รับฟังการบรรยายและศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ เพื่อศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล แล้วนำมาสร้างสรรค์เป็นโมเดลการพัฒนาการบริการหรือผลิตภัณฑ์ ซึ่งโมเดลการพัฒนาดังกล่าว สามารถนำไปต่อยอดและปฏิบัติได้จริงอย่างเป็นรูปธรรม สมกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตรที่ว่า คิดสร้างสรรค์และทำเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของการบริการ หรือผลิตภัณฑ์ให้สามารถเติบโตทั่วถึงอย่างยั่งยืน แม้ช่วงเวลาของการเรียนรู้ร่วมกันของผู้เรียนหลักสูตร TOPCATS ได้หมดลงไปแล้ว แต่ความสัมพันธ์และเครือข่ายนี้ยังจะคงอยู่ต่อไป เพื่อเป็นพลังสำคัญในการสร้างสรรค์อุตสาหกรรมภาคบริการ ที่ก่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างยั่งยืน ธนาคารออมสินรับมอบนโยบายจากรัฐบาล ขยายระยะเวลามาตรการพักหนี้อัตโนมัติจาก 3 เดือนเป็น 6 เดือน เพื่อกระจายความช่วยเหลือให้ทั่วถึงลูกหนี้ที่ประสบอุทกภัย ตามประกาศของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในปัจจุบัน ที่ล่าสุดได้มีการเพิ่มรายชื่อจังหวัดและพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ กินบริเวณกว้างมากขึ้น และมีจุดประสบภัยน้ำท่วมซ้ำเติมอีกระลอก จนทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นธนาคารจึงดำเนินการตามนโยบายให้ขยายระยะเวลาพักหนี้อัตโนมัติจาก 3 เดือนเป็น 6 เดือน และเพิ่มจำนวนผู้ได้รับสิทธิพักหนี้ตามมาตรการนี้จากเดิม 110,000 บัญชีเป็น 140,000 บัญชี คิดเป็นเม็ดเงินที่ธนาคารลดดอกเบี้ยช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ได้รับผลกระทบเป็นเงินจำนวนกว่า 2,000 ล้านบาทสำหรับการขยายระยะเวลามาตรการพักหนี้อัตโนมัติจาก 3 เดือนเป็น 6 เดือน ใช้หลักเกณฑ์เดิมคือให้ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบพักจ่ายเงินต้น และธนาคารไม่คิดดอกเบี้ย มีผลทันทีตั้งแต่งวดเดือนตุลาคม 2567 ถึงงวดเดือนมีนาคม 2568 ครอบคลุมลูกหนี้สินเชื่อรายย่อย สินเชื่อบุคคลและ SME วงเงินสินเชื่อไม่เกิน 10 ล้านบาท โดยธนาคารจะมีการส่ง SMS หรือจดหมายแจ้งเพื่อทราบการพักชำระหนี้ไปยังลูกหนี้ตามรายชื่อผู้มีสิทธิ์ร่วมมาตรการ ซึ่งมีภูมิลำเนาที่อยู่ หรือที่ประกอบอาชีพในพื้นที่ประสบภัยตามประกาศ และหลังจากสิ้นสุดมาตรการให้ลูกหนี้กลับมาชำระหนี้ตามสัญญาเดิม ตั้งแต่งวดเดือนเมษายน 2568 เป็นต้นไปทั้งนี้ลูกหนี้สถานะปกติที่มีการชำระหนี้ในช่วงเวลาของมาตรการ ธนาคารจะนำไปตัดลดต้นเงินของลูกหนี้ต่อไป ธนาคารออมสินขอส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยสามารถผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนี้ในเร็ววัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรการได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือที่ Facebook GSB Society
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงานเสวนาวิชาการจุฬา The Impact ครั้งที่ 25 แพลตฟอร์มจุฬาฝ่าพิบัติ Digital War Room นำเสนอนวัตกรรมจากคณาจารย์นักวิจัยที่บูรณาการองค์ความรู้ทางวิชาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย แพลตฟอร์มนี้ประกอบด้วย 3 ส่วนได้แก่ ระบบการเตือนภัยและขอความช่วยเหลืออย่างเฉพาะเจาะจงตำแหน่ง ระบบการจัดสรรทรัพยากรให้ตรงความต้องการทั่วถึงและทันท่วงที และระบบการถอดบทเรียนและสร้างการเรียนรู้ตั้งแต่เรื่องการเตือนภัย อพยพ ฟื้นฟูและเยียวยาในระยะยาว ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัย เมื่อเกิดเหตุ อาสาสมัครจะลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูล และส่งเข้ามาที่วอลลุ่ม โดยจะสามารถชี้จุด คาดคะเน และให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ได้อย่างแม่นยำและทันสมัย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือและแก้ปัญหาตรงจุดและทันท่วงที
ดังนั้นนะครับแพลตฟอร์มนวัตกรรมของจุฬาก็เป็นแพลตฟอร์มที่จะสามารถบอกได้ว่าน้ำท่วมเนี่ยนะครับตรงจุดไหนได้บ้างนะครับตรงที่ไหนนะครับและต้องการความช่วยเหลืออย่างไรงั้นนะครับนะการอาศัยนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะครับนะซึ่งนะครับ จุฬามีตรงนี้อยู่แล้วนะครับเป็นผลงานวิจัยเป็นนวัตกรรมเราก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไปทำอะไรที่จะแก้ ป้องกันมากกว่าแก้ไข แพลตฟอร์มที่ได้นำเอาไปเสนอไปใช้แล้วนะครับปัจจุบันสามารถนะครับ identify บอกได้ว่าจุดไหนเกิดน้ำท่วมนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างไร
คาเท็กซ์ร่วมกับบริษัทในเครืออโรมากรุ๊ปเจ้าของแบรนด์กาแฟชาวดอย เปิดให้บริการร้านกาแฟชาวดอยในสถานีบริการน้ำมันคาเท็กซ์เพื่อขยายธุรกิจค้าปลีก โดยชูจุดเด่นคัดสรรเมล็ดกาแฟจากแหล่งวัตถุดิบคุณภาพ รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับกาแฟชาวดอยในราคามิตรภาพ ตั้งเป้า 200 สาขาภายใน 5 ปี เพื่อให้ครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคในทุกกลุ่มและทุกพื้นที่ปัจจุบันเปิดให้บริการภายในสถานีบริการน้ำมันคาเทค 38 แห่งทั่วประเทศ จากสถานีบริการทั้งหมด 528 แห่ง มีเป้าหมายภายในปี 2568 จะขยายร้านค้าปลีกให้ครอบคลุม85%ของจำนวนสถานีบริการน้ำมันคาเทคทั้งหมด จากปัจจุบันอยู่ที่80%เครือข่ายการจัดการความรู้ประเทศไทย โดยสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ องค์การมหาชนหรือ OKMD สถาบันเพื่อการจัดการความรู้และนวัตกรรมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ TIS Corporation และสถาบันคลังสมองของชาติ เตรียมจัดสัมมนาการจัดการความรู้ยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ก้าวสู่อนาคต เพื่อเป็นเวทีแห่งความก้าวหน้าของการจัดการความรู้ที่รวบรวมเครือข่ายนักจัดการความรู้จากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งภายในและต่างประเทศมาร่วมสร้างการรับรู้และความสนใจเรื่องการจัดการความรู้ในหลายมิติผ่านกิจกรรมการแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตและสร้างประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไป โดยงานสัมมนาจะมีผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรการจัดการความรู้ชั้นนำมาร่วมกันสัมมนาบรรยายและร่วมแบ่งปันความรู้มุมมองและการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์รวมถึงผลกระทบที่เปลี่ยนแปลงของ AI ต่อแนวทางปฏิบัติในการจัดการความรู้ในหลายมิติ โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 18 ตุลาคม 2567 เวลา 10:30 น.ไปจนถึง 13 นาฬิกา ณ TK Park ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์